เอ้า
โอ้
พอดีเลย
มอบแต่โดยดีเลย
นี่ไง ตัวมันนะ เห็นไหมเนี่ย นี่บ่ลึกดอกนะ นี่โชว์หน่อย
นี่ตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่อยู่ครับ สวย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  มาพี่น้อง วันหยุดของเรา พาไปหาจิโปมมื้อนี้ นี่ตามสวนบ้านยายเนี่ย ไปเลย ไป น่าจะรูนี้แหละ
หายเลย
ไม่หายหรอก
สองฮูเลยดาวอยู่นี่
โอ้โห อุ้ย ขาดแล้วมั้ง
ไม่ขาด พอดี
ไฟใส่ห้ามไฟไปเลยปะ
อันนี้สวย
อ๋อ แจ่ม
ยัง เออ ขุดง่ายอยู่ดินร้อน เจอแล้ว เจอแล้วนั่นน่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ อย่าสับ อย่าสับ
มองมันพันขาซะบ่
บ่แม่นพันขาดอก พันแข้ง
เอ้ย ดีดทำไมล่ะ
จับ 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 นี่บ่ลึกดอกนะ นี่โชว์หน่อย
นี่ตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่อยู่ครับ สวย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 
เนี่ย เนี่ย ลงไปไหนอะ
ระวังขาขาด หยิบเลย
หยิบเลย หยิบเลย ไปหัวตะขาบ ชิบหายไปพวง
นี่ โชว์หน่อย โชว์หน่อย
โอ้ หัวดำปืดเลย
นี่
ตัวใหญ่ด้วย ตัวผู้
ตัวผู้เหรอ นี่ครับ เบิ่งนี่ ตัวสวยเลย
ปีกปีลาย ตัวผู้
โอเค เอ้า
โอ้
พอดีเลย
มอบแต่โดยดีเลย
มอบแต่โดยดี เอาไป โอ้ ดีแล้วเป็นดินทรายเนี่ย
บ่ดีหม่องที่มันมีหากไม้แหละ
เนี่ยครับ กว่าจะได้กินมันนะ นี่ได้กินแล้ว
นี่ เอามาถ่ายดูดีๆ ดิ เนี่ยหางมันเนี่ย ดิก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 อยู่เนี่ย
หางหรือหัวตะเข็บ ตะขาบ
นี่ สวยๆ เลย
เขาเรียกสูตร
พลาดไม่ได้เลยนะเนี่ย
รอบแรกครับ จะเปิดให้เบิ่ง เนี่ย ตัดเลย อู้นี่ นี่ เบิ่ง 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 นี่ เห็นบ่ สวยงามบ่ มื้อนี้ พอดีป่นบ่เนี่ย เนี่ย รอบแรกนะ ยังหารอบสอง โอเค เดี๋ยว